แล้วคนได้ออกไม่ได้อีก
บางคนรับของออกไม่ได้จะแน่น
คนได้ของแล้วออกไม่ได้อีก อาย นกหวีด
ระวังเด็กๆนะครับเด็กตัวเล็กๆอ่ะ
นกหวีดนกหวีดนกหวีด เดี๋ยว หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ คนที่รับได้แล้วออกไม่ได้คนที่หลังมาไม่ได้
คนรับแล้วก็ออกไม่ได้ ใจเย็นๆตัวไม่ต้องเบียดสิ ก็มาตามคิวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ตัวยันกันไปยันกันมา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวจัดระเบียบใหม่ครับ
ถ้าเกิดกติกาเดิมเนี่ยนะฮะก็คือแถวตอนเรียงหนึ่งแจ๋วเลยนะครับแล้วก็จะง่ายแล้วก็ไวเร็วด้วย นะฮะ ขยับสักหน่อยได้ไหม นะฮะ เพราะฉะนั้น ขยับสักหน่อยได้ไหมพี่ นะครับ เพราะว่าตอนแรกเรารับกันเนี่ย
ไม่ข้างหลังนะอย่าเบียดกันมาสิมันเป็นคิวไปเดี๋ยวก็ได้ลื่นไหลไป อย่าเบียดอย่ายัดเยียดกัน
แถวนี้วนขวาเลยครับ ตอนนี้วนซ้ายครับ
ปุ๊กจ๋าขอสักรูปหนึ่งสิ ไปให้ยืนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวแม่เขามารับเอง โอเค เนี่ยค่ะถ้ารับมาเป็นคิวมา สำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่แรกจนวินาทีสุดท้ายคือคุณจุฑามาศน้อยศรีเจ้าของภัตตาคารไพบูลย์ไก่ย่างนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านมีภารกิจนะคะ ทุกวันท่านจะมาให้กำลังใจตลอดเหนื่อยแต่เหนื่อยอย่างมีความสุขนะคะที่ได้ให้พี่น้องอย่างทั่วถึงเนี่ยค่ะถ้าลื่นไหลไปอย่างเงี้ยมันก็ดีอย่างตอนแรกเนี่ยมันเบียดกันโอ้โห แล้วมันเป็นอันตรายตัว อันตรายเผื่อไป สะดุดขากันล้มไปอะไรต่ออะไรเจ็บไปเปล่าๆลูก นะคะค่อยๆไหลมาอย่างเงี้ยได้ทุกคน ได้ทุกคนหมดแล้วหมดตัวแล้ว หมดตัวแล้วไม่เหลือหรอแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว อ้าวเราสู้แค่หมด เราสู้แค่หมด เราสู้แค่หมดเราสู้แค่หมด รับแล้วออกไปเลย รับแล้วออกไปเลยให้คนหลังได้เข้ามาบ้าง ให้คนหลังได้เข้ามาบ้าง นั่นไง แต่เข้าแถวที่